สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาเข้าสวนนะ นี่มะเขือมะเขือเหลืองแต่ไม่ขื่นนะคะ พริกเริ่มติดอีกแล้ว พริกเริ่มติดอีกแล้ว หลังจากที่เรา ผสม น้ำซาวข้าวกับเปลือกไข่ ติดเริ่มติดดกมากเลย พริกเม็ดขาวๆ ดกเป็นพุ่มเลย มาอัปเดตสวนให้ดูนะคะ นี่มะเขือเทศราชินี มะเขือเทศราชินีติด แต่มาตอนหน้าร้อนยังไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่ ดู อัปเดตสวนให้ดูนะคะ พืชผักที่เราปลูกไว้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด โหระพาแมงลักมีหมดเลยนะโอ้ มะละกอก็เริ่มติดลูกแล้ว รดน้ำกันไปเนาะวันหยุดมะละกอเริ่มติดลูกหลาย หลายลูกแล้ว อีกหน่อยก็มีทานแบบไม่ต้องไปซื้อเขากินแล้ว สบายใจสบายสบายวันหยุดนะคะ นี่ โหระพาของเราก็งามพริกที่เราปลูกใหม่ก็มีอีกเยอะเลยนะเนี่ยปลูกใหม่ พริกปลูกใหม่เยอะเลยตะไคร้ปลูกใหม่ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเราก็กำลังแตก ข่าก็กำลังแตกเนาะ แต่ถูกใจแต่มะเขือเทศราชินีนี่แหละมะเขือเทศเชอรี่เนาะ เริ่มติดลูกแล้ว แต่เขามาช้าไปมาไม่ทันหนาวก็เลยจะไม่ค่อยดกหรอก เราก็หมั่นรดน้ำไว้เนาะ ถูกใจแต่มะกอนี่แหละ ได้ปุ๋ยพิเศษของเราไป ติดเลยไม่ต้องใช้ ปุ๋ยยูเรียนะคะใช้ปุ๋ยธรรมชาติแค่น้ำซาวข้าวกับเปลือกไข่หมักไว้ ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง แล้วก็มาราด ก็ เป็น งามหมดเลยต้นไม้ของเรา พืชผักสวนครัวของเราออกดอก ออกผล ถูกใจแต่พริกนี่แหละรอบนี้จะงามมากเลย อันนี้เป็นมะเขือขื่นแบบมะเขือเหลืองแบบขื่นเนาะ แต่ต้นนู้นเป็นมะเขือเหลืองแบบไม่ขื่น ใบชะพงชะพูเราก็นั่นไว้นี่มะกอ มะกอก็กำลังติดลูกเยอะเลย นะสุขใดจะเท่าเข้าสวนเนาะ นู่นมะกรูดกับมะกอเรา รดผักรดหญ้ารดต้นไม้ดูนี่ <laughs> เขียวชอุ่ม ลมมาชื่นใจนะ วันหยุด ไม่รู้จะทำอะไรนะ รดต้นไม้ไป เขียวชอุ่มกันทั่วเลย